ขณะนี้หลวงพ่อพูดถึงชีวิตของวัดป่าบ้านตาดนะ อย่างตอนเช้าหลวงพ่อพูดว่าตอนเช้าพระสงฆ์ไปบิณฑบาตแต่ให้พระนี่จำฟังเอาไว้นะ หลวงตาอายุถึง 70-80 ปีนะเวลาเตรียมบาตรให้บริขารของท่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะไว้ที่ศาลานะตั้งไว้คล้ายๆว่าที่นั่งของท่านกัน เอาผ้าปูเสร็จแล้วก็เอาวางบาตรไว้ แล้วก็บอกผ้าจีวรของท่าน โดยมากจะสอนผ้าสังฆาตินะหน้าหนาวเนี่ยหน้านี้นะท่านสอนผ้าสังฆาติ หน้าร้อนก็โดยมากก็ใช้เหมือนกันนะ สังฆาติของท่านเว้นแต่วัน ฝนจะตก ฝนจะตกหรือว่าท่านสุขภาพไม่ดี ก็ต้อง ไม่สอนสังฆาติตามปกติจะสอนสังฆาติถวายท่านพอเสร็จแล้วก็ท่าน กลัดลังดุม ไว้ให้เสร็จจากนั้นท่านก็ใส่ลังดุมเองท่านก็ครองผ้าเอง พอได้เวลาพอข้าครองผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านไม่ให้ใครตะพายบาตรให้ท่านในนี้ฟังเอาไว้นะลูกหลานนะ <laughs> ใครแตะบาตรท่านไม่ได้ ท่านตะพายบาตรเองจับบาตรของท่านขึ้นมาตะพาย ใส่บาตรแต่ว่าหลวงปู่ล่าเนี่ย มากกว่านั้นนะหลวงปู่ล่าที่ท่านถึงจะวางบาตรไว้กับพื้นไว้กับที่ผ้ารองไว้ที่เวลาจะบิณฑบาต ท่านต้องนั่งลงก่อนนะ ตรงพระเณรทุกองค์ต้องนั่งค่อยเยาะลงซะก่อน <laughs> เหมือนกับทอดสายบัวลักษณะอย่างนั้นแหละเหมือนกับทอดสายบัวนั่งค่อยเยาะลงไปแล้วยังค่อยเอาบาตร ยกบาตรขึ้นมาใส่บาตรท่านบอกว่าบาตรนั้นเป็นบริขารของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบัญญัติเรื่องบาตรแล้วกับพวกเราคนเนี่ย ได้อยู่ได้กินได้ฉันกับเพราะบาตรของพระพุทธเจ้า แต่ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม คงเส้นคงวาก็เพราะบาตรพระพุทธเจ้าเพราะนั้น ก่อนที่เราจะ รับบาตรเอามา นำบาตรไปใช้ เราก็ต้องแสดงความเคารพคารวะของบาตร หลวงปู่ลานะเวลาจะ รับบาตรจะยกบาตรขึ้นใส่บาตรพระทุกองค์ต้องนั่งลงซะก่อน นั่งขอย่อลงก่อนยังค่อยติดสายบาตรขึ้นมา คล้องคอนะ แต่หลวงตาเนี่ยท่านไม่ได้คล้องคอนะลูกหลาน หลวงตาเนี่ยหลวงพ่อก็เคยเป็นนิสัยตะก่อนอยู่กับหลวงปู่ล่าหลวงปู่จาม เวลาจับสายบาตรขึ้นมาก็คล้องคอทั้งหมด เอาบาตรไว้ทางหน้าแต่หลวงตามหาบัวเนี่ย เวลาใส่บาตรท่านจะขึ้นมาเอาบาตรมาทับ ทางบ่าซ้ายเนี่ยทางลูกบวบที่ลูกบวบผ้าเนี่ย ใส่เข้าไปแล้วกัน แต่ฝาบาตรมือกับฝาบาตรเนี่ยต้องกดไว้อยู่ตลอดเลยรักษาฝาบาตรนะ คือไม่ให้บาตรเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา พวกนั้นพวกเราคงจะเห็นอากัปกิริยาที่บางทีหลวงตาไปบิณฑบาต เวลาท่านนั้นเอาบาตรขึ้นใส่บ่าของท่านแล้วพามือข้างท่านจะกด รักษาฝาบาตรเอาไว้แต่บาตรของพระแต่ละองค์ ท่านจะไม่ให้มีแบบ มาถักพรมก็ไม่มีฝาปกบาตรนะ ถลกบาตรนะถลกบาตรต้องมีฝาต้องมีผ้าทั้งสองข้าง เวลาบิณฑบาตก็ต้องเอาผ้าขึ้นมาเพื่อไม่ฝาบาตรมันหลุดตกลงโป้งป้างลงไปฮะ เวลาบิณฑบาตเสร็จแล้วก็เอาผ้า ข้างหนึ่งลงไป แต่ข้างหนึ่ง ต้องเอามาปิดไว้ถ้าเดินทางไกลถ้าอยู่ไกลนั้นก็ถลกไปแล้วก็ ยกบิณฑบาต แต่ขณะที่ตะพายบาตรเข้าไปยังไม่ถึงหมู่บ้านนะท่านจะตะพายบาตรอยู่ข้างซ้ายนะ แปลว่ามือนะท่านจะไม่เอาบาตรคล้องคอจะแล้วเดินโป้งลางโป้งลางไปไม่ได้ท่านเห็นอย่างนั้นด่าทันทีนะ <laughs> ดุทันที ทำไมไม่เอามือประคองบาตร ทำไมบาตรเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอย่างนั้นเหรอ ต้องมือต้องประคองบาตรเอาไว้เพราะนั้นเวลาเดินบิณฑบาตต้องมือ ข้างซ้ายนะต้องประคองบาตรเอาไว้ประคองฝาบาตรเอาไว้นะเพื่อไม่ให้บาตรมันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาฝาบาตรมันหลุดนะ แต่ว่า บาตรที่บ้านตาดถ้าหากว่าบาตร ไหนไม่มีถลกบาตรไม่มีฝา มีผ้าถลกบาตรท่านดุทันทีนะหลวงพ่อก็ไป ที่แรกใหม่ๆก็ เขาถลักถักไหมพรม ถักไหมพรมถวายหลวงพ่อนะเข้าไปในบ้านตาดพอเข้าไปเห็นวัน 2-3 วันนะท่านชี้นิ้วทันทีถลกนะ มันไม่มีฝาไม่มีผ้าปิดนะฝามันจะหลุดอย่าทำนะอย่ามาเอามาอย่านำมาใช้เปลี่ยนใหม่คุณหลวงพ่อก็เลยเปลี่ยนตั้งแต่เข้าไป วัดหลวงตาใหม่ๆ 4-5-6 วันนะ <laughs> เปลี่ยนถลกบาตรเลยจากนั้นของใช้ฝาท่านจะไม่ให้ใช้แบบถลกบาตรที่ถัก และไม่มีฝานะไม่มีผ้าปกเอาไว้นะนี่แหละอันนี้ก็คือที่ท่านบิณฑบาตแต่ข้อสำคัญก็คือท่านไม่ให้ใครตะพายบาตรท่านนะเวลา บิณฑบาตเข้าไปในหมู่บ้านจะให้บาตรพายทำไมตะพายทำไมมันบาตรมันเบาอยู่แล้วเนี่ยเดินไปตะพายบาตรไปเป็นไรไปถ้ามันหนักเอาค่อยว่าเวลาขากลับออกมันหนักยังค่อยรับอันนี้มันเบาอยู่แล้วเนี่ยอย่ามายุ่ง เราจะไปเราจะสะพายเอง <laughs> หลวงตานะขนาด 60-70 ปีแล้วจะเข้า80 ปียังตะพายบาตรเองนะลูกหลานนะให้ฟังเอาไว้คำนี้นะ แต่โดยมากครูบาเนี่ยทุกวันเนี่ย พอในมาหน่อยเนี่ยเป็นเทลงเทละขึ้นมาให้ลูกน้องพายบาตรให้นะ แต่หลวงพ่อเนี่ยแต่ว่าการสมัยนั้นท่านไม่มีรถลาอะไรท่านก็เดินเดินจากวัดป่าบ้านตาดไปบิณฑบาตถึงหมู่บ้านเลย แต่ทุกวันในของหลวงพ่อเนี่ยมันสุขสะดวกสบายลูกหลาน มีรถมารับหลวงพ่อก็เลยขึ้นรถไปถึงหมู่บ้านค่อยลง ก็ไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน บิณฑบาตในหมู่บ้านเสร็จแล้วก็ รถรับกลับมา ในช่วงทางเลยไม่ได้เดินมีแต่พระท่านเดินนะ อันนี้ก็เล่าเก่าให้ลูกหลานฟังแนวปฏิปทาของหลวงตาเวลาท่านบิณฑบาต ท่านบิณฑบาตด้วยความสำรวมนะระวังนะลูกหลานนะตาทอดลง เราจะนุ่งห่มให้เรียบร้อยนะ เราจะมีตาทอดลงไปนั่งในบ้านนะ แต่ถ้ามีอะไรท่านก็พูดคุยถามไทยลูกบ้านลูกหลานบ้างนิดๆหน่อยๆท่านเห็นกับเด็กท่านก็หยอกล้อกับเด็ก แต่มาช่วงหลังๆนะพอมาช่วงหลังๆเนี่ยท่านเห็นไก่เห็นหมูเห็นไก่เห็นหมาเห็นไก่นะดูมาเห็นไก่นะ เข้ามามันมีแม่ลูกอ่อนนะกุ๊ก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 มาเห็นท่านก็สงสารเหมือนกันนะท่านเมตตานะ ท่านก็หยิบคว้าอาหารข้าวในบาตรของท่าน ข้าวในบาตรของท่านที่มันแห้งๆนะ ท่านก็เข้ามาก็มา พ่นน้ำลายใส่ <laughs> มันก็เสกคาถาลักษณะอย่างนั้นนะที่แท้ ท่านพ่นน้ำลายให้มันกระจายให้ข้าวมันให้มันข้าวถูกน้ำนะท่านก็ โยนให้แม่ไก่ พอไก่มันลูกหลายตัวนะท่านว่าโอ้สงสารมัน กว่ามันจะเลี้ยงลูกโตเนาะมึงไงกุ๊ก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 อยู่ทั้งวีทั้งวัน ในหลวงตาเห็น แต่องค์อื่นทำไม่ได้นะ ถ้าองค์อื่นไปทำอย่าทำนะ ท่านไม่รู้ อาหารยังไม่ได้ฉัน เอาให้สัตว์ที่ไรฉานให้คู่คนก็ได้ปาประบัติทุกคนเข้าใจไหม แต่เราเนี่ยเรารู้เราเลือกเอาอาหารที่เรากินไม่ได้ที่มันแข็งเข้าใจไหม ข้าวในบาตรที่มันแข็ง อยู่ในบาตรที่มันแข็ง มันกินไม่ได้นะเราก็เลือกเอาที่มันแข็งให้สัตว์กินซะ ที่มันอ่อนเราก็เอาไว้ เพราะนั้นพวกท่านอะไรจะหยิบยกไปเลยโยนไปเลยให้ทั้งดูดไปได้นะปรับประวัติทุกคนนะเข้าใจไหม จะเอาอาหารออกจากบาตรให้กับเอาให้โยมให้เด็กให้ใครก็ตามทำให้ศรัทธาไทยให้เสื่อมปรับอาบัติทุกกฎเข้าใจไหมให้ดูวินัยจุดนี้ดูวินัย ไม่ใช่เราจะให้สุ่มสี่สุ่มห้านะให้คนนะ ที่จะให้ได้คือพระราชาเสด็จมาให้ได้พ่อแม่เข้ามาให้ได้ทั้งหมดพ่อแม่โจรผู้ร้ายที่จะมาฆ่ามารังแกจะยกให้เขาก็ได้เพื่อไถ่ เพื่อให้เขาใจดีเพื่อไม่ให้เขาทำร้ายเรา อันนั้นก็ได้ แต่ว่าคนธรรมดาเนี่ยห้ามเอาให้ก่อนตัวเองฉันซะก่อน แบ่งฉันซะก่อนเนี่ยเอาให้เขาถ้าหาว่าเอาให้ก่อนโดยที่ ไม่ได้แบ่งไว้ฉันปราบบัติทุกกฎ ไปอ่านดูนะพระวินัยทำให้ศรัทธาไทยทำให้ศรัทธาไทยให้เสื่อม ไม่ใช่ว่าเห็นหมูหมากาไก่เขาใส่บาตรให้กระโยนหน้าโยนหลังไม่ได้นะปรับบัติทุกกฎนะเข้าใจไหม อันนี้หลวงตาท่านก็บอกนะเนี่ย เพราะฉะนั้นพวกลูกหลานพระเณรให้ฟังเอาไว้จุดนี้ให้ศึกษาที่พูดให้ฟังให้ศึกษามันมีพระวินัยอยู่แล้วนะกฎระเบียบของพระนะ เนี่ยอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่หลวงตาที่ท่าน พาปฏิบัตินะ จากนั้นก็เนี่ยกลับมาเขามาแจกอาหารนะ แจกอาหารพระเณรก็ฉันอาหารด้วยความสำรวมระวัง ถ้า แต่บางแห่ง วัดครูบาอาจารย์บางแห่ง ในพระวินัยบอกว่าถ้าหากว่าพระ ฉันยังไม่พร้อมกัน ยังไม่อิ่มพร้อมกันห้ามลุกแต่หลวงตามหาบัวใช่ในพระวินัยพระวินัยเป็นอย่างนั้นจริง ถ้าหากว่ายังไม่ฉันพร้อมกันห้ามลุก แต่เอาเถอะนะอันนี้เป็นที่เข้าใจกัน ถ้าองค์ไหนฉันอิ่มก่อนนะนั่งจุกปุ๊กเฝ้าโมอยู่มันกระไดกระไรอยู่ เป็นที่เข้าใจกันนะ เป็นที่ทำความเข้าใจกัน ถ้าองค์ไหนอิ่มก่อนลุกก่อนได้เลย ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอไปต้องนั่งเสียเวลา แต่ในพระวินัย ถ้าหากว่าไม่ พระสงฆ์อย่างฉันไม่อิ่มพร้อมกันห้ามลุกอันนั้นมีนะ แต่นี่เราทำความเข้าใจกันนะ เพราะนั้นองค์ไหนฉันอิ่มก่อนก็ลุกไปล้างบาตรก่อนก็ได้นะเนี่ยอันนี้หลวงตาก็ท่านก็ มันก็ดูในพระวินัยมันก็มีแต่ผู้ที่จะนำมาใช้วินัยนะก็ต้องได้คิดกันใน ทำความเข้าใจในเรื่องเหล่านี้นะ จากนั้นก็ไปล้างบาตรการล้างบาตรก็ต้องหาของรอง จะวางบาตร จะไปวางบาตรในที่แข็งในพระวินัยมันมีอยู่แล้วนะ เวลาจะล้างบาตรก็ต้องหาผ้ารองซะก่อนก็ล้างบาตร 2-3 น้ำด้วยความสะอาดล้างแล้วล้างอีกแต่สมัยก่อนไม่มีสบู่นะลูกหลานนะ ขนาดแฟบยังไม่มีสบู่ยังไม่มี ต้องทุบใบตะไคร้นะ ใบตะไคร้หรือใบหญ้าสาบเสือนะ ใบหญ้าสาบเสือมาแล้วก็มาขยี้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 แล้วก็ เอาน้ำลงไปถูถูเช็ด เพื่อให้ดับกลิ่นนะเพราะมันมีกลิ่นมันมีกลิ่นน้ำปงน้ำปลาปลาลงปลาล่ามันอยู่ในบาตรใช่ไหมล่ะ ล้างบาตรมัน ต้องใช้ใบตะไคร้ ทุบทุบทุบแล้วกัน ขยี้ขยี้กัน ถูแล้วก็เช็ดเช็ด แต่ว่าข้างล่างมันต้องมีผ้ารองนะลูกหลานนะ ถ้างั้นบาตรแตกไม่ได้นะแต่ก่อนมันเป็นบาตรเผาไม่ใช่บาตรสเตนเลสอย่างทุกวันนี้นะ พอเหล็กก็มานะก็ต้อง ก็ว่าระบมบาตรนะ ระบมบาตรต้องเผาให้ได้3ไฟ5ไฟ ให้มีสะเก็ดข้างในให้ว่ากันสนิมนะแต่ว่า บาตรเหล็กกันสนิม ต้องระบมซะก่อนนะ โอ้ใส่บาตรด้วยความระมัดระวังอย่างมากนะลูกหลานไม่เหมือนทุกวันนี้ทุกวันนี้บาตรสเตนเลสนะ บาตรสเตนเลส มันได้มาใหม่ๆ ใครๆก็ไม่กล้าใช้นะแต่นี่ ได้บาตรสเตนเลสหลวงพ่อเนี่ยเข้าไปถามท่าน ขอโอกาสหลวงตาครับ บาตรสเตนเลส ใช้ได้ไหมครับผมเป็นอะไรเป็นเหล็กนะแต่เหล็กไม่เกิดสนิม เหล็กไม่เกิดสนิมครับผม เอาถ้าเป็นเหล็กมันก็ใช้ได้ ถ้าไม่ระบมแล้วครับผมถ้าไม่เผาไฟซะก่อน ถ้าว่าเผาเหล็กสเตนเลสเผาไฟเนี่ยจะทำให้มีสนิมขึ้นมาอีก สนิมเหลืองๆขึ้นมาอีก ถ้าไม่เผามันก็จะเป็นสเตนเลสอยู่ตลอดเป็นเหล็กตลอดเอา ถ้าหากว่ามันไม่เกิดสนิมจะไปเผามันทำไมล่ะ ใช้ได้เลย นะหลวงตามหาบัวว่านะ จากนั้นเราก็เลยได้ใช้แต่ทีนี้ก็ ต่อมาสมัยรุ่นหลังๆต่อไปอีกก่อนที่จะมีบาตรสเตนเลสมีบาตรเคลือบในลูกหลาน เคลือบเหมือนกับถาดของเรานะถาดเคลือบสีอย่างนั้นนะ ก็เลยถามท่านอีกว่าบาตรเคลือบสีเนี่ยใช้ได้ไหมครับผม เอาก็ได้เพราะว่ามันเคลือบสีก็เพื่อไม่ให้สนิมมันเกิดระบมบาตรก็ไม่ให้สนิมเกิด จุดคือจุดไม่ให้สนิมเกิดใช่ไหม ใช้ได้นะ เราก็ใช้นะ ชีวิตของวัดป่าบ้านตาดนะลูกหลานนะ